อ่า ตักไว้รอ ไปลูกพี่ขึ้นหกล้อต่อ อ่าแน่นอนจริงๆทีมทีมงานนี้ ทีมงานเจ๊เอี้ยงนะพี่น้อง บริหารงานโดย เจ๊เอี้ยง แล้วก็สามี สองคนคนละคัน อันนี้ใช้ร่วมกัน ของแรง เจ้าคุณปู พี่หลงคุณปูรุ่นของแท้เนาะกระบะท้องเลื่อยต่างหาก สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้องวันนี้พามาทัวร์รถแมคโครมาร์คทีร้อยยี่ มาเจ๊มา เจ๊จะเข้าฝั่งไหน เข้าฝั่งนี้ป่ะเจ๊ โอ้จะไล่ผมเข้าป่าป่ะ มามาถอยมาเอาไปไหนเจ๊ ไม่มาอีกป่ะ อ้าว พอแล้วป่ะ ดับเครื่องด้วยนะ เจ๊แกดับเครื่องด้วยนะ มามาเสียงเบากิ๊บเลยนะพี่น้องจอดเบาเครื่องนี่แทบไม่ได้ยินเสียงเลยนะจะมาทีนี่ ไม่ไม่เข้าฝั่งโน้นเลยเจ๊ <laughs> ไม่เข้าฝั่งโน้น เออเมียน เจ๊ไม่สนเข้าฝั่งนี้เลยเจ๊ก็ว่าไปเอาเลยตามถนัด
มันแกนตัว
มันแกน
ของคุณมันแกนเขาเลยใหญ่หรือ
โอ้มันแข็ง น่าจะแข็งอยู่ดิพี่น้อง มาเจ๊ลุย อ่าโอ้ มาอีกแล้วฝุ่นมาทางนี้อีกแล้วไปโดนฝุ่นก็มานี่พูดไปฝั่งโน้นฝุ่นก็มาทางนี้ เอาไงกับลมเดือนนี้เนาะ คือฝั่งไหนก็แข็งเหมือนกันเลยเจ๊ อืม อืม เบาเจ๊เบา ตัวแกจะลอกหมดเลยพี่น้องนี่นี่นี่ตรงนี้ใช่หมดเลยนี่เอานี่เนี่ยแต่ดินถ้าจะแข็งนะ อืม อืม อุสเบาได้เบาได้เจ๊สงสารมันหน่อยมันหลดหลดหน่อย เออเร่งขึ้นหน่อย เดี๋ยวเจอเจ๊มือหนักเดี๋ยวเจ๊จัดหนักให้แกไป เอาไว้หน่อยนะเจ๊ขาฝาข้างรถนะ อืมอืม อืมอืมอืม อืม แน่นอนจริงเลยไป ไปไหนเนาะผมนี่ฝุ่นทำไมมันเยอะแท้หลบฝุ่นก่อนพี่น้อง หลบระเบิดก่อนระเบิดมันลง ตายแน่เลยผมเนี่ยฝุ่นนี้นี่ เจ๊ทำอะไรไม่รู้โอ้ ตายเลย ดูผมนี่ฝุ่นมานี่ที่นี่ เบาเจ๊เบาเออสงสารผมหน่อย ผมก็อยากถ่ายเหลือเกินเจ๊ก็ทำเบาๆหน่อย อืม อืมกรึบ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 อ่า ลีลาเจ๊แกดีเลยหนู วิ่งทีแต่ปิดประตูไม่ได้นะขอโทษทีระวังมือโดนฝาท้ายนะเจ๊สงสัยจะโดนบ่อยแล้ว แต่มาใหม่ๆมันเร็วเกินเจ๊ยกไม่ทันมั้งโดนฝาท้ายหนุนขาด รูเบลอเลย ล็อกกี้ตัวนี้ใช้ร้อยร้อยเก้าห้ามั้งพี่น้องนะ แต่ยังไม่ได้ถามเจ๊ว่าเครื่องเท่าไหร่ เราต้องมายืนถ่ายหลบฝุ่นนะพี่น้องฝุ่นมันเยอะหน้านี่ อืม หลบเข้าไปเจ๊ เราได้เบาด้วยเจ๊เด้อ อืม สงสัยแอร์มันตายนะพี่น้องแอร์มันเสียเลยของเจ๊เนี่ยมันปิดประตูไม่ได้เหมือนกันเลยไม่ได้ฝุ่นแต่ผมเลยเจ๊แกก็ฝุ่นเหมือนกันเลย อืมเบาเจ๊เบาเบาเจ๊เบา แกระวังฝาท้ายสงสัยโดนบ่อยเหมือนผมว่าเนี่ยมันไม่โดนบ่อยจะขาดว่า อืม รถใครรถมันจริงๆเลย เดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาถ่ายแกขับคูโบต้าให้ดูนะพี่น้องแกมีสองคันนะ แกมีร้อยยี่คันหนึ่งคูโบต้าคันหนึ่ง เดี๋ยวพวกกี้เจ๊มันทะลุหมดแล้วแหละมันบางหมดแล้ว <coughs> แต่เก็บคันนาอย่างดีเลยนะเก็บ กลางทุ่งนามันก็ โอ้เบาเจ๊เบา แต่ร้อยยี่ตัวนี้ทำไมมีสี่ฟันเองล่ะพี่น้องเมื่อกี้วันนี้ ก็ทำสีใหม่นะพี่น้องนะ สีเหลืองดอกคูณ โอ้ฝุ่นตลบเลยเจ๊ อืม อืม อ่ามีการตักไว้ให้ด้วย อืม อืม อ่าเบาคันเร่ง โอ้แอนไปไหนเจ๊ แอนไปไหนแอนไปไหน แอนไปไหน แอร์แอร์
เอ๊ะคุณ
<laughs> แอร์ธรรมชาติบ่
แอร์ว่ามีเลย
แอร์บ่มีเลยว่าแกว่า มาใหม่ๆแกบอกว่าแอร์มีนะแต่ตอนนี้ ดูก็หุ้มเบาะหุ้มอะไรมาให้อย่างดีเลยพี่น้องนะ แกเขาหุ้มคอนโซลหุ้มอะไรมาให้อย่างดีเลยเลย นี่ หุ้มเบาะหุ้มอะไรมาให้ใหม่เลยเลย มาในแรกคงจะมีดอกแอร์ใช้ไปใช้มาแอร์มันก็ตายแล้วเนาะ มา มาพี่หลงมาพี่หลงเข้ามุมไหน เออพี่หลงเข้ามุมนู้นเลยมันฝุ่นเขาค่อยมีหน่อย ขยับมาอยู่ฝั่งเจ๊เข้าอีกฝั่งนึง นั่นแหละลูกพี่ไปจอดมุมเนี่ยฝุ่นจะไม่ได้มานี่ เบี่ยงมาโน่นฝุ่นก็เข้าตัวเองก็เนาะ มา มาดูผู้
แอร์มีอยู่หมด
อ๋อทำไมไม่เติมล่ะ
ไม่ได้เติม
ประหยัดน้ำมันบ่
มีอยู่ก็เปิดได้อยู่
อ๋อ
แต่ว่าน้ำยามันหมด
หมดนานแล้วยัง
ปล่อยปล่อยไปก่อน
ปล่อยไว้ก่อน
เอางานก่อน
<laughs> ลงนาก่อนเดี๋ยว
งานร้อยเที่ยวอันนี้งานร้อยเที่ยว
งานร้อยเที่ยวตรงนี้
ร้อยเที่ยวจะเอาสองวัน วันละห้าสิบเที่ยว
วันละห้าสิบเที่ยวพอ แกว่างานร้อยเที่ยวเอาสองวันแกว่า มันก็สองคนเนาะขับใครขับมันก็อย่างนี้พี่น้อง ไม่มีลูกน้องนะ สบายสบายแกว่าอืมไม่ต้องเร่งต้องรีบ ขับเท่าไหร่เหลือเท่านั้นรถก็รถตัวเอง นี่พี่จะ เจาะดินแข็งให้ดูมันแข็งนะพี่น้องไม่ใช่ไม่แข็งดินเนี่ยนี่ดินเหลืองๆเนี่ย เออไปฝั่งโน้นลูกพี่มันไม่ฝุ่นหน่อย นี่ มันคนละมือเลยมือผู้หญิงกับมือผู้ชายนี่แต่แกเก่งนะเจ๊เอี้ยงนี่ แกยังขับได้เลยผมขับไม่เป็นนะ ถ้าให้ภาคนี่ยังเก่งเลยนะพี่น้องถ้าถ้าให้ตักมันไม่ไม่ไม่เป็นนะผมนะ ถ้าให้พูดพอได้เลย มันก็หลวมตามสภาพมันนะพี่น้องนะ มันก็ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะพี่น้องร้อยยี่นี่ กุ้งจีก็เอ๊ะกุ้งจีทำไมมันเล็กแท้มันใช่ของมันบ่ ปกติเขาว่า รถคันอื่นเขาจะใส่หกตักนะแกใส่เก้าเลยนะเก้าตักแกว่า แต่ไม่รู้เก้ารู้เท่าไหร่ผมไม่ได้นับนะพี่น้องนับเอง หน้างานแกไม่ไกลนะเนี่ยนะประมาณวิ่งไปกลับก็ประมาณ ร้อยเมตร ไปห้าสิบกลับห้าสิบ อืม อืมอืม อืม อืม พอยังลูกพี่ ยังไม่พออีกยังไม่พอใจแต่เครื่องนิ่มนะ ได้ยินเขาว่าก็ปั๊ม เค สาม บี นะพี่น้องตามช่องอื่นเขาว่ามาผมก็ว่าตามเขางั้นแหละ เพราะผมไม่ได้เซียนแมคโครเท่าไหร่ ข้อมูลผมยังไม่แน่น รอข้อมูลแน่นๆก่อนถามคนนี้ทีคนนี้ทีดูคนอื่นเขามั่งเดี๋ยวก็แน่นเองเลย มีหลายทีมงานนะโซนผมแถวผมอยู่นี่แต่ใจไปยังไม่หมดทุกทีมงานเลย เนี่ยผมชอบทีมงานแบบนี้แหละทีมงานผัวเมียบริหารงานเอง ไม่ต้องมีลูกน้องให้พูดมาก ไม่ต้องรอรถร่วมรถอะไร ร่วมกันสองผัวเมียนี่แจ๋วเลย เหนื่อยก็พักหนักก็วางพี่น้องงาน งานกันเองงานเราเอง อ่ะไปดูลูกพี่ออกบ่อกัน ทางทางนู้น เจ้าเจ้าหลงไปได้นะแต่พี่ล็อกไม่กล้าไปนะ แกบอกว่าปั๊มไม่ค่อยดีคันในเจ้าล็อกกี้นะ เออนี่ เอาไปไว้นี่ด้วยแต่ว่า ก็ขยับไปให้ด้วยตักไว้รอด้วย โอ้ดินมันแข็งเนาะ เอาหมดเลยบ่นี่ ให้ถึงไหนถึงนี่บ่
เขาให้แค่นี้ก่อน
อันนี้ปล่อยทำไม
อันนั้นเขายังเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนเอาเอางวดหน้าบ่
เผื่อเผื่อเจ้าของก็อยากถมอีก
อ๋อเอาไว้งวดหน้า
เขาให้แค่นี้
<laughs> ให้แค่นี้ถึงนู่นบ่หน้ารถนู่นบ่
ตักไป
อ๋อตามตรงนี้ ถึงตรงนี้นะพี่น้องนะ ทำไมเจ๊แกไม่กล้าลงมาตรงนี้นะ
ฮะ
ทำไมเจ๊แกไม่มาตรงนี้นะ
ปั๊มปั๊มไม่ดีมันเร่งไม่ขึ้น
อ๋อมันลงมอด้วยล่ะ
ลงมาแกก็ไปติดข้างล่างที่เก่า
<laughs> มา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 ลงให้ดูหน่อยทำไมเจ๊แกไม่กล้าลง อ่ะ เดี๋ยวพี่หลงจะลงให้ดู อ๋อมันเป็นอันนี้ มา เข้าเกียร์ได้ยังลูกพี่นี่ มันต้องกระแทกยังไงกับเกียร์นะโอ้เกียร์ไหนลูกพี่ เออ นี่ กระบะท้องเรือเลยนะ เอสโอ้โหน่วมเลยพี่นี่ มันจะไม่อยู่บ่เอสโอสโอโต โอ้มีหน้าจีเจ๊แกไม่กล้าลง เนี่ยเนี่ย ของแท้บ่ พี่แกลงให้ดูแหละของจริงไหมโอ้ดินตรงนี้มันน่วมพี่น้อง เนี่ยเจ๊เจ๊แกไม่กล้ามา อีไม่เกินสองเที่ยวหรอกตรงนี้พี่น้อง รอช็อตเด็ดเลยเรา สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ กับออมสินออนทัวร์ เจ๊จะขายคันไหน เจ๊จะขายคันไหน คลิปนี้สวัสดีครับ เจ๊จะขายคันไหนมาลงมาขายเลย <laughs> ขายคันไหนแล้วจะลงให้